สวัสดีครับ อันนี้ก็คือเอองานของลูกค้าเฉพาะกิจนะครับ เป็นตัวที่ใช้สำหรับวัดค่าความดังของเสียงเป็นเดซิเบลนะครับ ดูในแง่ฮาร์ดแวร์ก็จะมีตัว display นะครับ อันนี้ display เป็นตัวเลข สูง สี่ นิ้ว สาม หลัก แล้วก็มีสายนะครับ ต่อเข้ากับ ข้างในของบอร์ดนี่บอร์ดก็จะมีแผงวงจรอยู่ข้างในหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มี supply เฉพาะให้กับ ตัว display ด้วย ส่วนจะมีบอร์ดเสริมเล็กๆ นี่ก็คือสำหรับต่อเข้ากับตัววัดเสียงนะครับ นี่เราจะทำเป็นสายไว้ให้นะ ก็จะเป็นแจ็คมาเข้าตรงนี้เลยนะครับ อันนี้มาดูเรื่องของอตัวตอนที่ทดลองนี้ อันนี้ ตัวรีเลย์รีเลย์เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมต่อเป็นหลอดไฟไว้นะครับ ก็คือถ้า รีเลย์ทำงานหลอดไฟก็จะติด จะลองเปิดเครื่องดูนะครับ Sound นะฮะ เอ ดี บี สาม นะครับ เมื่อกี้เขียนย่อๆนะ เอส ดี บี สาม แล้วก็เวอร์ชัน พอเข้ามาปุ๊บก็จะแสดงเวลาเลยนะครับ แล้วก็ D นี่ก็คือ day นะครับ ก็คือมันจะแยกเป็น สอง ช่วงได้คือช่วง กลางวันกลางคืนนะครับ ถ้าถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็น N เป็น night นะครับ อันนี้ day อันนี้แสดงวินาที ที่ถ้าเรามาดูเปิดเครื่อง อันนี้ตัวเลข ใหญ่ยังไม่โชว์นะครับ สมมติเราเปิดเครื่อง ตัว วัดเสียงนี้ก่อน ตัววัดเสียงก็หน่วยก็จะเป็น dB นะครับ นะ มันก็จะทำงานของมันไปเรื่อยๆ ของเราก็จะรับข้อมูลได้ละ นะครับ ก็มาดูเรื่องการกดนะครับ ในตรงนี้เนี่ยถ้าเรากด B นะมันก็จะแสดง sound ได้ด้วยหมายถึงว่า dB ได้ด้วยนะ จะเหมือนกับตัวป้ายข้างบนที่เป็นตัวใหญ่นะครับ ถ้ากดอีกทีก็กลับมาแสดง day แล้วก็วินาทีเหมือนเดิมนะก็แล้วแล้วแต่จะเลือก นี้ถ้ากด A นะครับก็จะเป็นการตั้งเวลานะตั้งตั้งนาฬิกานะครับ ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ก็ตั้ง บ่ายโมงหนึ่งนาที ในในขณะที่กดสุดท้ายเนี่ยวินาทีมันจะทำให้เป็นศูนย์ด้วย ก็สามารถตั้งให้ละเอียดได้นะครับ ระดับวินาทีได้พอกดไปปุ๊บ จะเห็นว่าวินาทีก็เริ่มที่ศูนย์ นะ แต่ถ้าเรากดปุ่ม S นะครับ ก็จะเป็นตั้งค่าต่างๆ ในเรื่องการ alarm นะครับ ตัวเสียงเนี่ย จะลองดูนะครับ มันก็จะให้เราตั้งค่าวันนะครับคำว่ากลางวันเนี่ยเริ่มที่เวลาเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ผมก็ ประมาณว่าสมมุติว่าเจ็ดโมงครึ่งนะเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ก็กด A เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนเป็น หก ก็ได้สมมุตินะครับ แล้วก็กดตั้งทีละหลักนะครับ ก็คือไปเรื่อยๆ S ก็คือไปเรื่อยๆนะ B นี่ก็ถอยหลังได้นะครับ ถ้าต้องมีการแก้ไข นะ จากนั้นก็จะตั้งว่าช่วงกลางวันเนี่ยค่า dB เนี่ยเรา จะให้เท่าไหร่นะถึงจะ alarm นะนี่ผมตั้งไว้ร้อยอยู่ สมมุติเดี๋ยวเราแก้เป็น เก้าสิบ ก็แล้วกันนะครับ มันจะเป็นตัวเลข สาม หลักทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ สอดคล้องกับตัว Sound Meter นะครับ เครื่องวัดตัวเครื่องวัด นี่ผมตั้งเป็นตั้งเป็น เก้าสิบ dB แล้วกันนะครับ ก็ตั้งได้ละเอียดระดับทศนิยม ส่วนกลางคืนเนี่ยเวลาเริ่มเมื่อไหร่นะนี่ผมก็สมมุติเป็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ N G N I เขียนไม่พอ N G S T นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกลางคืนเนี่ยจะให้ alarm ที่เสียงที่เท่าไหร่ อันนี้สมมติเราก็เป็นร้อยไปละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองส่วนของกลางวัน แล้วก็ alarm delay นี่ก็คือตัวรีเลย์รีเลย์ที่มันทำงานเนี่ยจะให้ต่อเนื่องนานเท่าไหร่นะก็คือถ้าเราตั้งเป็นศูนย์เลยเนี่ยมันก็จะเร็วไปนะมันก็จะ สั้นๆเกินไป อันนี้ก็ตั้งเป็นวินาทีนะครับ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเป็น ห้า วินาทีไปก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เราลองกดดูที่เป็นตัวค่าซาวก็แล้วกัน dB หน่วยเป็น dB นะครับ เดซิเบลนะ นี่ถ้ามาดูนะ อาจจะต้องสังเกตที่หลอดไฟ อันนี้ผมจะใช้เครื่องสูบลมเป็นตัวทำเสียงนะ เสียงมันดังหน่อย ตอนนี้ก็คือประมาณ ห้าสิบ กว่าใช่ไหมครับ ถ้าเริ่มมีเสียง ดังนะครับ นี่ไประดับ เก้าสิบหก ละ พอ เก้าสิบหก ปุ๊บจะเห็นว่า หลอดไฟก็ติด ก็คือรีเลย์ทำงานนะ มันก็จะทำงานประมาณ ห้า วินาทีแล้วก็หยุดไปตามที่เราตั้งไปเมื่อกี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบนะครับที่ลูกค้าสั่งทำเฉพาะครับ